400โอเคครับกราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gather วันนี้ผมมาทุนมา 2,000 บาท มาเล่นยีราฟ โอเค ดูซิว่าแม่งแตกดีไหมช่วงนี้ไป auto ปะ auto ดีกว่า10 ทีไป โบนัสเข้าหน่อยเว้ยโบนัส เอ้ย340วินเฉย ผมลองกดเองดีกว่าวะ เผื่อแม่งได้เข้า หมวก ไป โบนัสโบนัสโบนัส หวย โบนัสมึงไม่มา อุ้ย วายตวง ไม่มาเว้ย เป่าออโต้ดีกว่าวะ ไอ้โทโบดีกว่า10 ที ไป แม่งโบนัสไม่เข้าสักที อย่าเปลี่ยนเกมนะถ้าแม่งเป็นอย่างเงี้ยไป หู400 เฮ้ยโบนัสมึงไม่มาเหรอเฮีย เกมแม่งก็กระตุกมากเลย เปลี่ยนดีกว่ามั้ง เราจะขอ F10 ที ไปเปลี่ยนเกมละ ไม่ไหว แม่งไม่เข้าเลย แม่งเอ้ย ดีแรกๆเลยฮะ อุ้ย600ลองเพิ่มเบ็ดดิ โหสูงสุด300 100ไป ไป เฮ้ยโอ้โหเหี้ยวายไม่ได้ วายคู่เลยนะมึงเนี่ย ไม่ได้เว้ย600ถูกว่ะ เออ กูไม่เอาโบนัสก็ได้วะกูเอายีราฟก็ได้เอา900ยีราฟ2ช่องพอ เออ ยีราฟพอแล้วหมดถ้าไม่เอาก็ได้วะ แม่ง แม่งโคตรงกอ่ะไอ้เหี้ยไม่ให้โบนัส มา เอายีราฟก็ได้ยีราฟ2ตัวพอ เอออุ้ยถูกว่ะ500 200โอ้ยลายตาว่ะ โอ้โหสุดยอดจริง เออ700โหทำผมเบ็ดละ100นะเมื่อกี้นะ ประมาณ1,000 2,000นะ ไปเนี่ยเอาแค่50ไป อาจจะปวดหัวนิดนึงนะครับเกมห่าเนี่ย กูจะไม่เล่นละปวดหัว400เอากำไรคืนมาดู กำไรคืนมาแล้ว ไป ยีราฟ2ตัวพอใจเลยเมื่อกี้เนี่ย แม่งไม่ขึ้นนะฮะ บิด50ก็เสี่ยวได้ เออ เออ แน่แม่งไม่ขึ้นเว้ย โอ้โห กูขอยีราฟก็ได้ กูไม่เอามึงแล้วโบนัส ช่วยโงหัวมาหน่อย หุยสองเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยลายตา เออ เฮ้ยผมเอาเข้าใหม่ก่อนนะเหี้ยผมเวียนหัววะ โหลอกกูเกมสะดุดเลยอะไป เข้ามา เกมเฮียเนี่ยมันเหมือนแบบ เป็นเกมที่ว่ากราฟิกกะโหลกอะ คอมแม่ง ทำให้เกมเน่าไปหมดเลยอะดูดิ ไป สัก10 ทีป่ะ โอ้โหเฮียโคตรหน่วงอะ ไป 150สัก10รอบไปมันไส้แล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะ เหี้ยอะไรอะ <laughs> กูหมุนไปทีเดียวเอง โอ้ยกำไร 4,000 แล้ว โอ้โห กำไร 3,500 โอเคพอดีกว่าแม่งปวดหัวผมปวดหัววะ นอนๆแล้วเนี่ย กำไร โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้า แล้วเจอกัน เกมกันต่อไป โอเค